อันนี้ก็เป็นคู่รองสุดท้ายนะครับสำหรับวันนี้นะครับ การแข่งขันกีฬาเป็นการแข่งขันนัดที่สองของแบล็คไทเกอร์นะครับ จะมีสกอร์หรือไม่นะครับ เสื้อ อะไรไม่ดังของพี่เอกครับเดี๋ยวดังเอง ยินดีต้อนรับพี่เอกนะครับนายกผู้สื่อข่าวปทุมธานีนะครับวันนี้พาทีมงาน ข่าวมาประชาสัมพันธ์การแข่งขันฟุตบอลอาวุโสไฮคิกคัพครั้งที่หนึ่งนะครับ ขอบคุณพี่เอก โอ้โหนะครับต้องส่งเบาๆนะครับเราอาวุโส พี่สนใจเอาไปบวชได้นะ ตอนนี้พี่เป็นม้าน้อยแล้วนะถ้าพี่อยากได้ม้าตัวใหญ่พี่ต้องอีกสามขวด ของน้องมินนะ แทงบอลแทงบอลอะไรไปล้ำหน้าด้วยวิ่งมายังไงดี น้องมินแทงบอลไปที่เพื่อน ยิง สกอร์ขึ้นเป็น
โอเคครับขอบคุณครับ
จากระยอง เสือ ตำรวจเราเนี่ยครับแล้วก็อีกทีมหนึ่งก็เพื่อนนวมินทร์ ครับ เหมือนมีความสุขนะมีออกกำลังกายนะครับได้มิตรภาพได้รู้จักเพื่อนเพิ่ม ในสนามแห่งนี้
แม้ผู้ชายเขารู้ดีนะแดดก็ไม่ค่อยมีลมก็ไม่มา นิดเดียวเท่านั้นค่ะเพราะว่าเป็นรถหยอก อ่าพิตตี้วิ่งรอบ ไฮคิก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  สามแปดเป็นลมไหมคะ ส่งให้สามแปดเลยค่ะส่งให้ เอาเยี่ยม
แต่แต่แล้วเตรียมรถพยาบาลไว้แล้วนะ
โอ้เล่นประจำพี่เล่นประจำ
เล่นประจำแบบเนี้ย
ทีมเพื่อนนวมินทร์ และทีม Black Tiger โดยจัดการแข่งขันเพื่อชิงถ้วยรางวัล High Kick Cup ครับยินดีด้วยทีมพฤกษาสัมพันธ์ของธัญบุรีนะครับ ต่อไปเป็นรางวัลโอ้ไปเล่นทุกที่เลยนะครับชอบกีฬาฟุตบอลนะครับโค้ชเสือมาด้วยนะครับ แรงทุกคนนะครับ ยืนนะครับอยากจะเป็นผู้เล่นแบบนี้ไม่ได้สักทีนึง ครับต่อไป
มีชีวิตรอดจนจบการ ผมเข้ามาผมเลยก็ห่วงอยู่นะ
นะคะนับหนึ่งสองสามนะคะพร้อมหนึ่งสองสามไฮคิกคิกเดียวกัน สุพรรณบุรีได้